อบ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ไปโตต้าสำโรงส่งรอบ สองนาฬิกา สี่สิบนาที รอบ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีพ่วงแท็กส่งรอบ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที พรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีขึ้นงานไปโตต้าสำโรงส่งรอบ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที เที่ยวเหมือนเดิมครับ มาคุณ
เขาเดินขึ้น
เดินขึ้นเหรอ
ที่ว่ามีรถมารับไปช่วง
เออ
พอเล็กเดียวน้องมีรถเขาเลี้ยวเรือขึ้นไปข้างบนมา
อืม
ซึ่งก็ก็ฝ่าคนยืนไปช่วงข้างบนมันเหมือนหลงเกงปกติ
กินคนเดียว
ไม่กินได้
อย่างอย่างกินได้
กินลำไยนะ
โอ้ยหัวเลย
เย็น
เอ๊
น่าไปนะ
ไม่ใช่กำลังเล็กเดียว
ไม่แต่ว่ารุดนี่คือว่ายเชี่ยงกาวฟังไปเลยอย่าว่ายตามน้ำแต่ว่าน้ำมันพาไปอยู่เรื่อยไง
เออ ลุงเลี้ยวก้าลุงอีกกันนึงลงไม่ได้กันเลย
มันพาไปเลย
ใช่ใช่โกงจับไปดีๆนะ
น้องว่าไปเอากล้องลงมาได้
มาเล่นน้ำกันครับ บรรยากาศดีมากเลยครับแถวเขื่อนนะครับด่าน พุทธปราการ ชน
นี่น้ำคุณเหล็กนุ่นมาน้ำใส
ครับคนน้อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคน
อันนี้ไปขึ้นข้างบนใช่ไหม ฮะมีเรืออยู่ใช่ไหม อ่า เนี่ยนะ
ทำไมลำนี้หมุนจังเลย
อย่าโดดเลยเนาะ มามา อะไรครับ
สนุกไหมครับ
หัวหัวเท่าไหร่ครับ
ใครเล็กวังนี่นะ ครับ ครับ